สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับมาดูขบวน202นะครับพิษณุโลกกรุงเทพ เป็นรถธรรมดานะก็จะเข้าจอดที่หยุดรถนิคมรถไฟกม.11เป็น Alsthom Cat นะครับรถจักรที่ทำขบวนมา เข้ามาแล้วนะครับ หมายเลข4152สำหรับสถานีต่อไปนะครับคือสถานีชุมทางบางซื่อ นะครับท้ายขบวนก็นะให้สัญญาณธงเขียวนะ ไปแล้วครับ โอ้โหตู้สุดท้ายนี่มีแต่พระนะครับ <laughs> เป็นที่สำรองสำหรับพระภิกษุแล้วก็สามเณรนะครับผม โอเคนะครับก็อาจจะจอดที่สถานีชุมทางบางซื่อเป็นสถานีต่อไปนะครับ ขบวนรถธรรมดาที่202พิษณุโลกกรุงเทพ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ